สวัสดีค่ะ พบกับหญิงมีสไตล์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่คอนโดริเวอร์ไลน์ค่ะ ทราบว่ามีห้องชุดอยู่ห้องหนึ่งนะคะ ที่เป็นสองชั้น แล้วก็มีการออกแบบให้ผู้สูงอายุอยู่สบาย ไปดูว่าเขาออกแบบยังไงให้ผู้สูงอายุอยู่สบายภายใต้สองชั้นค่ะ
ที่เลือกมาที่ Riverine Place ที่เนี่ยค่ะ ก็พอดีมีภารกิจของ Otium ที่จะต้องมาให้บริการกับ Resident ที่นี่ในในเรื่องของกิจกรรมผู้สูงอายุด้วย แล้วก็มาพบห้องพักห้องนี้ค่ะ ซึ่งพอก้าวเข้ามาแล้วก็เจอเลยว่าหัววิววิวใช่เลยนะคะ แล้วก็ขนาดของห้องนี่เนื่องจากเป็น bare shell อะค่ะ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราก็อยากจะมีห้องสักห้องหนึ่ง ซึ่งตัวเองก็คลุกคลีกับเรื่องของของการใช้งานของผู้สูงอายุเรื่องของ universal design ก็เลยดูว่าห้องนี้น่าจะเป็นโอกาสไหม ที่เราจะได้ explore สิ่งที่เราอยากเห็นอยู่ในสมองเราเยอะๆเนี่ยค่ะนะคะมาเพื่อทำห้อง ยู ดี แล้วก็ให้คุณแม่ได้ใช้งานด้วยนะคะที่สุดเนี่ยอยู่คอนโดเนี่ยตอบโจทย์ผู้สูงอายุดี เพราะว่ามันมันไม่มีในเรื่องของของ steps เรื่องของขั้นเรื่องของบันไดที่จะต้องขึ้นเนี่ยนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นในลักษณะ duplex เหมือนเหมือนของ unit นี้เราก็แก้ไขโดยการเอาลิฟต์ใส่เข้าไปนะคะ แต่ว่าคอนโดเนี่ยดีตอบโจทย์ แล้วก็ในการที่จะทำให้ให้เกิดรันเวย์ขึ้นในห้องสำหรับในเคสที่ว่าท่านใช้วีลแชร์แล้วเนี่ยก็วีลแชร์ยังสามารถที่จะไปตามจุดต่างๆได้ ที่ห้องนี้เราใช้เป็นห้องกิจกรรมสำหรับสมาชิกของ Otium ที่ Riverine ด้วยนะคะ แล้วก็เรามีสมาชิกซึ่งท่านอยู่บนวีลแชร์ แล้วเราก็ทดสอบการใช้งานของห้องนี้กับท่านแล้วอะค่ะว่าท่านสามารถมาร่วมกิจกรรมที่นี่ สามารถที่จะขึ้นไปชมห้องที่ชั้น สอง ในทุกๆส่วนของห้องที่ถูกดีไซน์มาในวีลแชร์เข้าถึงได้ไม่มี barrier ค่ะเรียกว่าที่นี่ก็ตอบตอบความใฝ่ฝันความฝันที่มีนะคะว่าเราเราเราอยากจะเห็นห้องซึ่งผู้สูงอายุใช้ได้ดีนะคะสะดวกสบาย
ก็เริ่มแรกนะคะอาจารย์รัตน์ได้ติดต่อมาว่ามีโจทย์ที่น่าสนใจก็คือมีคอนโดเป็นเพนท์เฮาส์ที่หนึ่งแล้วต้องการที่จะปรับตกแต่งให้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ หรือเป็น ยู ดี อะค่ะเราจะเรียกเป็น Universal Design นะคะแล้วต้องการที่เขาเรียกว่าให้เป็นความงามกับฟังก์ชันเนี่ยอยู่ได้ด้วยกันได้นะคะก็เป็นคอนโดของคุณหมอ ซึ่งพอพวกแพรได้รับปุ๊บเราก็ติดต่อเรานัดกับคุณหมอกันว่า เขาเรียกว่ามีโจทย์ความต้องการยังไงบ้างในด้านของ user คุณหมอมีใครอยู่ด้วยบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นที่นี่นะคะแล้วก็หลักๆก็คือหน้าที่ของแพรคือเป็นเกี่ยวกับ ความงามเป็นหลัก พร้อมกับฟังก์ชันมาเนาะในส่วนของตรงนี้
ค่ะโชคดีที่ตรงเนี้ย ตอนที่ ห้องเดิมเนี่ยเป็นบันไดเก่านะคะก็เป็นบันไดที่เป็นลักษณะเป็น
ใช่จะหัน
dogleg
ค่ะ
นะคะเป็นตัว U เราก็เลยมีตรงนี้เอาไว้สำหรับต่อเติมลิฟต์ได้ เพื่อให้สามารถให้คุณแม่เนี่ยจาก ขึ้นจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองได้พอดีนะคะเราก็เปลี่ยน
ค่ะ
shape บันไดให้เป็นตัว L ซึ่งขนาดเนี่ยยังได้มาตรฐานตามกฎหมายอยู่ค่ะ
ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ที่พี่โทยได้พูดเอาไว้ว่า เราใช้บันไดเก่ามาทำใหม่ แล้วตรงนี้ก็จะมีช่องพอดีสำหรับใส่ช่องลิฟต์ค่ะ เหตุผลในการที่เราเลือกลิฟต์ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าลิฟต์เราไม่ได้สูงถึงฝ้าเพดาน เผื่อที่เวลาเกิดอะไรขึ้น เราจะสามารถช่วยคนที่อยู่ข้างในออกมาได้ด้วย และอีกอย่างเมื่อคุณแม่และผู้ใช้งานติดอยู่ในนี้ จะสามารถเรียกใครก็ได้ เราก็จะได้ยินทันที นี่ก็คือเป็นข้อดีของลิฟต์ครึ่งตัวค่ะ